สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ
มายากอสิบ
Gossip วันนี้อยู่กับพี่แจ็คกะลีนค่ะ
แล้วก็คัพเค้กมายา Channel ครับ
เพอแป๊บเดียวครึ่งเดือนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในวันพุธนะครับก็เจอกันแบบนี้แหละทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับก็
ใช่ สรุปใครฆ่าน้องชมพู่เนี่ย
เอาจริงว่าข่าวเนี้ยไม่เคยติดตามตั้งแต่ต้นแต่พอหลังๆมันเริ่มรู้สึกแบบมันเหมือนโคนันแล้วอะ
พอมาตอนหลัง ใช่
มันเหมือนเริ่มแบบ
มันแบบพ่อแม่เลยเนาะ
เดี๋ยวโทษคนนั้นที่เดี๋ยวเราเชื่อว่ามันมีคนทำเราเชื่อว่าอย่างนั้น
ดิฉันรอสดิ้งเลยพี่สาวน้องชมพู่จริงๆสดิ้งไม่ได้ชื่อสดิ้งนะ
อ๋อ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องไอซ์
เอาเหรอ
นางโพสใน Facebook นางอธิบายแต่ว่าตอนเด็กชอบร้องไห้เพื่อนก็เลยเรียกอีสดิ้ง
เออ อ๋อ
นี
สดิ้งคือพี่สาวของน้องชมพู
่ น้องช่มพู่ที่เสียไปพ่อชื่ออนามัยแม่ชื่อสาวิตรีแม่นุชนะคะส่วน
เออ ลุงชื่อลุงพล
แล้วเมียของลุงป้าแตน
ป้าแตน
เอ้ารู้หมดแล้วคุณผู้ชมเอ้าไม่เป็นไร
เออ
ข่าวนั้นมันเครียดมาดูข่าวบันเทิงดีกว่า
จริงๆก็เดี๋ยวใกล้แล้วล่ะก็จะรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นไป
หมอปลาบอกอะเนาะ
ก็ติดตามต่อไปนะครับมาที่ข่าวเรื่องของเราเรื่องราวของน้องจิมมี่แล้วก็น้องทอมมี่นะฮะสองนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์
ค่ะ ค่ะ คู่จิ้นใช่ไหม
ใช่เขาเล่นละครแบบเขาอินมากเลยอะของคนนี้เข้ามาจาก
ใช่
YRU The Series เพราะรักใช่เปล่านะฮะล่าสุดนักข่าวไปสอบถามเขาเรื่องราวที่ว่าแอบเสียดายหรือเปล่าที่จังหวัดซีรีส์
ค่ะ
on air อยู่ในช่วงของโควิด -19 เพราะว่าถ้ามันจะไม่อยู่ในช่วงโควิดอะถ้าอยู่ในช่วงของเหตุการณ์ปกติมันจะยิ่งดังกว่านี้เขาเสียดายไหมนะฮะหนึ่งเรื่องรวมถึงตัวของซีรีส์จบแล้วเนี่ยได้มาพบปะจะเจอกับแฟนๆบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่ในช่วงโควิด
อ๋อ ค่ะ ใช่ ค่ะ
-19 ไงเดี๋ยวไปถามทางจิมมี่แล้วก็ทอมมี่กันครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเหมือนนะปกติทุกครั้งใช่ไหมครับ ทุกคนของซีรีส์วายอย่างเงี้ยเล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีกระแสมา แล้วเราก็มา fail พอดีจังหวะที่แบบมีโควิดพอดี
อืม
ซีรีส์เราจบแล้วเราไม่สามารถต่อเนื่องกับกระแสนั้นได้อะไรเงี้ยมันก็แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่า
อืม ใช่
ก็จะได้แบบคลุกคลีหรือว่าพบปะแฟนคลับมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยก็เสียดายครับ
อืม ใช่ใช่ แต่ก็ดีใจนะที่แบบว่าพอเรามารู้อีกทีคือแบบว่าแฟนคลับแบบรอเราเยอะมากเพื่อที่จะแบบว่า รอสายฟ้าซนรอจิมมี่ทอมมี่อยู่อ่ะคือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณยังรอเราอยู่อ่ะเราก็พร้อมที่จะกลับมาแล้วก็สร้างความสุขให้ทุกคนเหมือนเดิมครับผม จริงๆแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็แบบว่าอยู่กับแฟนคลับกลุ่มเล็กๆเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราอยู่กับแฟนคลับกลุ่มเล็กๆมาเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากแล้วก็เราไม่ได้แบบอยากที่จะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า มันกลายเป็นขยาย ใหญ่ขึ้นมีแฟนคลับเยอะขึ้นผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นอะ
อืม
เพราะแบบว่าเมื่อกี้แบบว่าที่ต้องเล่นกีตาร์ที่งานวันนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าเล่นได้ธรรมชาติไม่ต้องเก่งมากเพราะว่าแฟนคลับยังน้อยคราวนี้ถ้าเกิดว่าแฟนคลับมาขึ้นเยอะอย่างเงี้ยเราจะกลายเป็นตื่นเต้นแล้วเพราะเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนกลายเป็นว่า
อืม ใช่ ประสบการณ์ก็ยังไม่ถึง
ประสบการณ์เพิ่มขึ้นแน่ๆเพราะว่า
อืม
มันต้องเจอกับคนเยอะขึ้นเราก็จะได้แบบเฮ้ยประสบการณ์เยอะขึ้นแบบว่าได้เจอคนเยอะขนาดนี้มาแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม ก็จะแบบจะทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยใน
ใช่
part ต่อๆไปโอเค
ใช่ขอบคุณครับ
แหมก็หล่อทั้งคู่นะ
อืมก็ หล่อน้องคนแล้วก็น่ารักอ่ะ
คือ น้องทอมมี่เนี่ยหน้าเหมือนแบบณเดชน์นะแต่ตัวเล็กกว่านิดนึงอ๋อนะคะ
อ๋อ แล้วก็เสียดายเหมือนกันที่ซีรีส์เนี่ยไป on air ในช่วงของโควิด -19 นะครับแล้วก็ดีใจที่รู้ว่าแฟนๆยังรอเจอพวกเขาอยู่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเจอแฟนคลับเพราะว่ามันติดโควิด
ใช่ ค่ะ
-19 ไงมันออกมาแบบตัวแบบใกล้ๆกันไม่ได้
ใช่ค่ะ
เจอก็ต้องเจอแบบห่างไกลถ่ายรูปห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกสักพักนึงแล้วกันทุกอย่างมันจะกลับคืนมานะฮะ
ใช่นะคะก็เป็นกำลังใจด้วยละกันนะคะมาดูกันต่อนะคะกับสกู๊ป MAYA SPECIAL ของเราวันนี้จะพูดถึงละครนะคะที่หลายคนบอกว่าละครตกม้าตายตอนจบนั่นเองนะคะก็คือตอนแรกเนี่ยคำว่าตกม้าตายหมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยสนุกมากแต่พอจบแล้วอุ้ยนั่นแบบไม่จบแบบพีคไม่สุดอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะคะ
อืม ดี หลายเรื่องอันนี้ต้องบอกว่าหลายเรื่องจริง
อ่ะมาดูนะคะเรื่องแรกที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้นะคะเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะเพิ่งจบไปหมาดๆกับละครของพี่แอนทองประสมซึ่งเป็นผู้จัดเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยปากและก็มิวนั่นเองนะคะคือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยดูกันฟินเหลือเกิน
ครับ
มีกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งโดยเฉพาะตอนที่ไปเที่ยวพม่าน่ารักนะนี่
อ๋อจะถ่ายที่เมืองไทย
ไม่ถ่ายพม่า
อ๋อพม่าด้วยเหรอหมายถึงว่าบางฉากอ่ะ
แต่ว่าบางช็อต ใช่ก็มีเมืองไทยผสมกันไปนะคะแต่เขาบอกว่าตอน3ตอนสุดท้ายเนี่ยละครดันพาคนดูออกทะเลแบบไกลโพ้น
อ้าวก็พม่ามีทะเลไง
ไม่ใช่อันนี้กลับมาไทยแล้วตอนที่ท้องอ่ะ
<laughs> อ๋อ
แล้วไปง้องอนอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเหมือนตบจูบสวรรค์เบี่ยงไปเลย
สวรรค์เบียง
นะคะก็เลยทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าว้ายพี่แอนทองประสมทำไมเอามายำรวมกันหมดเลยไม่ว่าจะสวรรค์เบี่ยงอย่าลืมฉันปนเปกันไปแต่ว่าท้ายที่สุดก็คือดูก็สนุกนะ
เออ ไม่แล้วในนิยายมันมีไหมที่ว่าอุ้มท้องไปอยู่บ้านสวนริมแม่นงแม่น้ำอะไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี อ่านแล้วไม่มีใช่
เออแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้อะ
ก็อาจจะได้สึกเข้มข้นไง
ผู้ใหญ่สั่งหรือเปล่า
ไม่รู้นะคะอ่ะเรื่อง
เอาเราทำอะไรอ่ะเราแกะแม็ก
ต่อไปนะคะซ่อนเงารัก
เงารักเรื่องนี้จะบอกว่าตกม้าตายตั้งแต่กลางเรื่องนะฮะเพราะว่าเล่นมีการเปลี่ยนบทตัวละครไปซ้ายสุดขวาสุดกันเลยทีเดียวจนไม่มีความสมเหตุสมผล
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่โดนชมเรื่องความแปลกใหม่ของบทละครคือตอนแรกเอาละครแอบอุ้ยบทดีมากเลย CG ขั้นเทพเพราะว่าลิชชี่เล่นเป็นฝาแฝดนี่นะฮะกลายเป็นละครสุดเพลียแห่งปีเขาว่าอย่างนี้เลยนะฮะ
น้องลิชชี่ใช่ไหม ค่ะมาตามกันต่อกับเมีย 2018 นะคะเรื่องนี้บทดีนักแสดงดีการกำกับดีค่ะแต่ก็ต้องบอกว่านะคะพอละครใกล้จบคุณผู้ชมค่ะนะคะด้วยความที่เขาก็อยากเพิ่มเรตติ้งนะคะ
อืม ฮะทำไงอ่ะ
เรื่องมันก็เลยยืดย้วยนะคะ
อ๋อมีฉากมีเพิ่มผลไม้เข้าไปในเรื่อง
มีลำยงลำไยนะคะลำไยนี่คือแปลว่าลำคาญนั่นแหละคุณผู้ชมกว่าพระนางเนี่ยจะลงเอยกันนะคะตัวท้ายก็อยู่ดีก็กลับใจปุ๊บปั๊บแถมยัง
เออ
tie-in โฆษณาซะจนคนลืมไปเลยนะคะว่าเอ้านี่มันตอนจบละครเหรอเนี่ย
อืม
เรื่องนี้พี่ป้องเล่นนะคะ แล้วก็มีคุณมีน้ำทิพย์
ฟิล์ม
ฟิล์มแล้วก็มีน้องมาลี
มารีเบอร์เนอร์นะครับเรื่องต่อไปบัลลังก์หงส์นะฮะช่องเจ็ดสีส่งเข้าประกวด
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ยกให้เป็น masterpiece ของตอนจบเพราะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาภายในแต่ก็ไม่มีความคาดคิดว่าผู้จัดเนี่ยจะทำตอนจบโดยการพิมพ์บทละครลงจอนำเสนอแบบ PowerPoint
เออ
ให้คนดูอ่ะไปอ่านเอาเองว่าตอนจบเป็นไงเฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ จริง
อ่านเองแบบนี้เลยเหรอ
เออตัดจบไปแบบงงกันทั้งบาง
จริงป่ะ เออโลดดับบัลลังก์หงส์
ช่องอะไรนะบัลลังก์หงส์
ช่องเจ็ด
อ๋อละครพี่ตัวตอนนั้น
ที่ใบเฟิร์นเล่นป่ะ
ใช่เออนะคะนานมาแล้วก็นั่นแหละก็นะคุณผู้ชม
โอ้ยเราต้องไป search <laughs> ต้องไป search ตอนจบดูซะหน่อยเป็นไงบ้าง
มาดูกันต่อปิดท้ายกับเล่ห์บรรพกาลโอ้โหละครเรื่องนี้ตอนแรกคนชื่นชมมากเลยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าตอนจบตกมาตายอีกแล้ว
ฮะ ฮะ
เพราะว่ามันเบาที่สุดนะคะทำได้ไม่ถึงใจคนดูเท่ากับตอนที่ผ่านมาคือตอนที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องราวแบบซับซ้อนอ่ะ
อืม
มันย้อนยุคย้อนเวลากันไปมานะคะว่าใครฆ่าใครทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางปมเขาบอกว่าที่ผูกไว้ก็เฉลยแบบงงๆเหมือนกินอาหารอร่อยๆอยู่แต่หมดเร็วไปนิดนึงนะคะแล้วก็ตอนจบตัวร้ายดันตายแบบว่าเร็วเหลือเกิน
ฮะ อืม เล่นเป็นการของพี่ปิ่นไหมพี่ปิ่นแล้วก็บอกว่าดาราเล่นแบบดังๆเล่นเยอะมาก
ใช่แล้วก็พี่ป๋อ มีแต้วนะคะ
แต้วเจมส์จิพี่ป๋อน้องบูมสุภาพรแล้วก็แบบละครเหมือนตั้งใจว่าจะให้เป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องเป็นละครแบบครบรอบปีนู้นปีนี้อะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วเอ้าเรตติ้งไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะ
ใช่ อืมใช่ ใช่ อืม ใช่ช่วงนี้ก็สู้น้องชมพู่ไม่ได้นะคะ
โอ้โห
โอ้ต้องยอมจริงๆ
ไม่เป็นไรก็ติดตามกันต่อไปละครบ้านเราเนี่ยมีมาให้ชมเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับก็ดีบ้าง <laughs> ไม่ดีบ้างดีก็ชมไม่ดีก็ติกันได้ให้กำลังใจ
ไม่แต่ต้องให้กำลังใจแหละละครไทยถ้าคนไทยไม่ดูแล้วใครจะดูล่ะคะ
ใช่ถ้าคนไทยไม่ดูคนสิงคโปร์จะมาดูเหรอ
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องพักก่อนนะคะต่างชาติก็หยุดก่อน
ใช่
อืม
พักกันแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ